สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์กรองสถานการณ์นะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ฉบับวันที่หกตุลาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ให้ชื่อยาวสักนิดหนึ่งแต่มีนัยยะสำคัญมากๆชื่อคือเจตนา และเบื้องหลังก้าวไกล จุดสลบร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมสามสสสองผู้นำพรรค ได้พ้นผิด เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ หลังจากที่ตั้งท่ามานานครับ ในที่สุดเนี่ยพรรคก้าวไกลก็ยื่นร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม แก่ผู้กระทำความผิดอันเนื่องมาจากการชุมนุมทางการเมืองต่อประธานสภาเมื่อวันที่ห้าตุลาคมนี้ พรรคก้าวไกลเนี่ยอ้างเหตุผลในการเสนอร่างกฎหมายฉบับนี้ โดยบอกว่าเพื่อจะได้ทำให้สังคมไทยเรากลับเข้าสู่ภาวะปกติสุข เกิดความสุขเกิดความสามัคคีเพราะฉะนั้นจึงควรที่จะนิรโทษกรรมประชาชนที่ถูกดำเนินคดี หรือว่ามีส่วนร่วมทางการเมืองทุกฝ่ายเพื่อยุติการใช้นิติสงครามกับประชาชนที่แสดงออกในทางการเมือง ซึ่งพรรคก้าวไกลเนี่ยก็เชื่อนะครับว่าการเสนอนิรโทษกรรมจะเป็นการถอนฟืน ออกจากกองไฟเพื่อยุตินิติสงครามที่จะเป็นการสร้างความปลองดองอย่างยั่งยืน สำหรับสาระสำคัญในร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมเนี่ย คือการให้นิรโทษกรรมกับการกระทำใดๆของบุคคลผู้เข้าร่วมเดินขบวน และชุมนุมประท้วงในทางการเมือง ตลอดจนการกระทำทางกายภาพหรือการแสดงความคิดเห็นใดๆที่เป็นความผิดตามกฎหมายในช่วงตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าซึ่งเป็นวันแรกของการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ภายใต้การนำของนายสนธิลิ้มทองกุลจนถึงวันที่พระราชบัญญัตินิรโทษกรรมซึ่งก็คือกฎหมายฉบับนี้เนี่ย มีผลบังคับใช้นะครับ ซึ่งวิธีการที่บอกว่าจะให้นิรโทษกรรมกับบุคคลใดบ้างและรูปแบบจะเป็นอย่างไรในร่างเขียนเอาไว้ให้เป็นอำนาจของคณะกรรมการวินิจฉัยชี้ขาดการกระทำความผิดเพื่อการนิรโทษกรรมซึ่งมีอยู่ทั้งหมดเก้าคน โดยที่พรรคก้าวไกลเนี่ยดีไซน์หรือว่าออกแบบให้มีที่มาจากหลากหลายนะครับอย่างเช่นประธานสภา เช่นผู้นำฝ่ายค้านเช่นบุคคลที่ได้รับเลือกจากคณะรัฐมนตรี เช่นบุคคลที่สสด้วยกันเองเลือกมาสองคนเช่นผู้พิพากษาหรือคนที่เคยเป็นผู้พิพากษาในศาลยุติธรรมหนึ่งคน ซึ่งมาจากการเสนอในที่ประชุมใหญ่ของประธานศาลฎีการวมถึงยังให้มีตุลาการศาลปกครองหรือคนที่เคยเป็นตุลาการศาลปกครองอีกหนึ่งคน แล้วก็ยังมีอัยการหรือคนที่เคยเป็นพนักงานอัยการอีกหนึ่งคน ร่างฉบับนี้เนี่ยนะครับ ระบุว่าการนิรโทษกรรมจะไม่ครอบคลุมถึงการกระทำของบรรดาเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์การสลายการชุมนุม ซึ่งมีการกระทำเกินสมควรแก่เหตุตลอดจนไม่นิรโทษกรรมการกระทำความผิดต่อชีวิต ตามประมวลกฎหมายอาญาและไม่นิรโทษกรรมการกระทำผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสาม แน่นอนละครับ เรื่องการนิรโทษกรรมให้กับผู้เคลื่อนไหวทางการเมืองในช่วงหลายปีมานี้เนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่หลายภาคส่วนในสังคมเรียกร้องมาตั้งนานแล้วนะครับเพราะมองว่าจะเป็นกลไกหนึ่งในการนำไปสู่การสร้างความปลองดองในระยะยาวได้ เพียงแต่ว่ายังมีความเห็นแตกต่างกันบ้างในรายละเอียดนะครับอย่างเช่น บางฝ่ายเนี่ยก็บอกว่าต้องไม่ครอบคลุมไปถึงการทำผิดในคดีอาญาร้ายแรงอย่างเช่นเผา สถานที่ราชการ เช่นปิดล้อมหน่วยเลือกตั้ง แต่บางฝ่ายบอกว่าควรจะให้ครอบคลุมไปถึงด้วยเพราะว่ามีเหตุจูงใจในทางการเมืองให้กระทำการดังกล่าว รายละเอียดเรื่องพวกนี้เนี่ยนะครับถ้าหากว่าจะนิรโทษกรรมกันจริงๆเนี่ยก็คุยกันได้ครับไม่ยากเพื่อที่จะหาจุดที่ลงตัวกัน ขนาดสวหลายคนที่มีแนวทางชัดเจนว่าไม่เอาเพื่อไทยไม่เอาทักษิณไม่เอาเสื้อแดงหลายคนก็เคยแสดงความเห็นให้ออกกฎหมายนิรโทษกรรมมาแล้วนะครับ อย่างเช่นสมชายแสวงการ อย่างเช่นวันชัยสอนสิริหรือแม้แต่พลเอกสมเจตบุญถนอมก็ตาม แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ ยังมีจุดสลบแล้วก็เป็นจุดอ่อนของพรรคก้าวไกลรวมอยู่ด้วยนะครับ นั่นคือการที่ให้ครอบคลุมถึงการแสดงออกและการเคลื่อนไหวที่เข้าข่ายกระทำความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง คนที่อยู่ในข่ายเนี่ยจะได้รับผลพวงจากการนิรโทษกรรมทั้งหมด ชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลไม่ปฏิเสธเรื่องนี้นะครับโดยอ้างว่าให้เป็นการวินิจฉัยของกรรมการ แต่ก็ยกเหตุการณ์สมัยหกตุลาคมหนึ่งเก้าขึ้นมาหนุนให้นิรโทษหนึ่งร้อยสิบสองด้วยนะครับ ที่ต้องไม่ลืม ว่าเรื่องหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยเป็นเรื่องละเอียดอ่อนของสังคมการเมืองไทย และเรื่องนี้ทำให้ก้าวไกลกับพิธาลิ้มเจริญรัตน์วืดจากการเป็นพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลและการเป็นนายกรัฐมนตรีมาแล้วนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยก็มีการประเมินกันว่าแนวคิดแบบนี้คงยากครับที่จะได้รับเสียงสนับสนุนจากพรรคร่วมรัฐบาลที่คุมเสียงข้างมากในสภาอยู่จำนวนสามร้อยสิบสองเสียงรวมถึงสมาชิกวุฒิสภาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะโดนโหวตคว่ำตั้งแต่วาระแรกมีครับไม่ต้องไปรอลุ้นถึงขั้นวุฒิสภาหากจะให้ครอบคลุมถึงคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองด้วยนะครับ เพราะลำพังเนี่ยแค่พรรคร่วมฝ่ายค้านด้วยกันเอง อย่างประชาธิปัตย์อย่างไทยสร้างไทยก็คงจะไม่ร่วมสังฆกรรมหรอกเปลืองตัวเปล่าๆนะครับยกเว้นแต่ว่าก้าวไกลต้องยอมแก้ไขไม่ให้ครอบคลุมถึงความผิดในคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองแต่ แต่ถ้าเกิดก้าวไกลทำแบบนั้น พรรคจะต้องเสียคะแนนทางการเมืองในกลุ่มฐานเสียงของตัวเองไปหากยอมถอยในเรื่องนี้หลังจากที่ยื่นร่างไปแล้วนะครับยิ่งการเสนอร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ ถูกมองว่าเพื่อผลประโยชน์ในทางการเมืองของพรรคก้าวไกลเอง เพื่อหวังคะแนนเสียง ยิ่งทำให้การจะฝ่าแรงต้านไปได้เนี่ยมันยากหนักเข้าไปอีกเพราะว่าถึงตอนนี้คดีความของแกนนำเสื้อเหลืองเสื้อแดงกปปสหลายๆคดีถึงที่สุดจนแนวร่วมแกนนำบางคนติดคุกและก็ออกมาแล้วนะครับ เว้นแต่ว่าบางกลุ่มที่คดีเนี่ยยังไม่ถึงที่สุดอาจจะได้อานิสงส์ตามไปด้วยอย่างเช่นกลุ่มแกนนำกปปสที่นำโดยสุเทพเทือกสุบรรณ รูปคดีก็หนักหนาสาหัสอยู่นะครับแกนนำเสี่ยงติดคุกกันหลายปีและคดีอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลอุทธรณ์ แต่ร่างของก้าวไกลเนี่ยหลายคนเห็นชัดครับว่าจะทำให้แนวร่วมม็อบสามนิ้ว และคนที่ทำผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบสองซึ่งเป็นฐานเสียงของก้าวไกลเป็นส่วนใหญ่และคดียังไม่ถึงที่สุดเนี่ยคนเหล่านี้จะได้อานิสงส์พ้นผิดซะมากกว่านะครับ แล้วยิ่งเห็นชัดเลยก็คือคนของพรรคก้าวไกลเองนั่นแหละครับจะได้ประโยชน์ถ้าหากว่ามีการนิรโทษกรรมเกิดขึ้น ตรงนี้แหละครับจะยิ่งทำให้เสียงคัดค้าน แล้วก็มีแรงต้านมากขึ้นตามไปด้วยนะครับเพราะว่าขณะนี้ มีสสพรรคก้าวไกลสามคนที่โดนคดีหนึ่งร้อยสิบสองสสเหล่านี้จะได้อานิสงส์ไปเต็มๆนะครับถ้าเกิดมีการออกกฎหมายนิรโทษกรรมตามร่างที่พรรคก้าวไกลเนี่ยยื่นเข้าไป เพราะอะไรครับเพราะว่าคดีแต่ละคดีคดีที่แต่ละคนโดนเนี่ยมันเสี่ยงจะหลุดจากเก้าอี้สสทันทีนะครับถ้าหากว่าศาลตัดสินว่าผิดแล้วไม่ได้รับการประกันตัวในวันเดียวกัน ซึ่งถ้าไม่ได้รับการประกันตัวเนี่ยก็ต้องส่งเข้าไปในเรือนจำเพราะศาลรัฐธรรมนูญเคยวินิจฉัยเคยตัดสินเป็นบรรทัดฐานไปแล้วนะครับตอนคดีแกนนำกปปสโดนตัดสินจำคุกแล้วไม่ได้รับการประกันตัวสสก้าวไกลทั้งสามคนเนี่ยคือไอซ์รักชนกศรีนอกสสกทม คนดังในโลกโซเชียลมีเดียนี่เป็นจำเลย คดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะครับที่ศาลอาญานัดอ่านคำพิพากษาวันที่สิบสี่ธันวาคมนี้หลังจากที่เลื่อนการอ่านคำพิพากษาจากวันที่สองตุลาคมเพราะว่าอยู่ในช่วงสมัยประชุมสภาสสคนที่สองก็คือชนทิชาแจ้งเร็วสสปทุมธานีเคยเป็นแกนนำแนวร่วมม็อบสามนิ้วตกเป็นจำเลยที่ศาลอาญาเช่นเดียวกันคดีอยู่ระหว่างการสืบพยาน และก็สสคนที่สามคือปิยรัตน์จงเทพสสกทมซึ่งเคยเป็นหัวหน้ากาดม็อบสามนิ้ว ถูกดำเนินคดีในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองอย่างน้อยสามคดีนะครับ แล้วก็ยังมีแกนนำพรรคก้าวไกลซึ่ง ก็เป็นคนเดียวกับที่ก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่ ที่ก้าวไกลเวลานี้เรียกกันว่าผู้นำจิตวิญญาณทั้งสองคนคือปิยบุตรแสงกนกกุลกับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจทั้งสองคนเนี่ยก็มีชนักติดหลังในคดีหนึ่งร้อยสิบสองเช่นเดียวกัน ของปิยบุตรเนี่ยนะครับ โดนกรณีที่โพสต์ Facebook เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องปฏิรูปสถาบัน ตอนนี้คดีอยู่ในชั้นอัยการนะครับ แต่คดีเนี่ยเลื่อนนัดฟังคำสั่งมาหลายรอบแล้ว ล่าสุดจะนัดอีกครั้งหนึ่งวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ ว่าจะสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องหรือว่าจะเลื่อนออกไปอีก ส่วนของธนาธรเนี่ยนะครับ ปัจจุบันนี้ เป็นจำเลยในความผิดคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ที่ศาลอาญา ในคดีไลฟ์สดวัคซีนพระราชทาน ตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบพยาน ซึ่งมีข่าวว่าซักพยานกันอย่างเข้มข้นมากในห้องพิจารณาคดีนะครับ นอกจากนี้ครับ ในตัวร่างของก้าวไกลฉบับนี้เนี่ยยังจะกำหนดให้ผู้นำฝ่ายค้านเป็นกรรมการพิจารณาด้วย คำถามคือแล้วผู้นำฝ่ายค้านเป็นใครครับ คือชัยธวัฒน์ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลนั่นแหละครับ ยิ่งกลายเป็นจุดอ่อนว่าผลประโยชน์มันทับซ้อนเข้าไปอีกดอกหนึ่ง เพราะฉะนั้น ในทางการเมืองเนี่ยการที่ก้าวไกลเสนอร่างกฎหมายฉบับนี้เข้าสภา จุดหนึ่งก็เพื่อแสดงออกว่าได้ทำตามนโยบายที่หาเสียงเอาไว้ตอนเลือกตั้ง จะได้ซื้อใจมวลชนของฝ่ายตัวเองได้นะครับว่าทำแล้ว ซึ่งลึกๆแล้วเนี่ยนะครับ คนในพรรคก้าวไกลเองก็รู้ดีเลยครับว่าถ้าหากว่าไม่ยอมถอยในเรื่องการนิรโทษกรรมให้กับคนที่ทำผิดในคดีอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เนี่ยก็ยากครับ ยากที่จะฝ่าเสียงสนับสนุนในสภา และก็ยากที่จะฝ่าแรงต้านเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปได้นะครับ